สวัสดีค่ะทุกคน ป้าชากาแฟนะคะ เดี๋ยววันนี้ป้าจะมาทำเมนูโอวัลตินเข้มข้น กลมกล่อมนะคะเพื่อนๆ แต่ก็เป็นสูตรเข้มข้นหวานมันกลมกล่อมของสูตรที่ร้านนี่แหละนะคะ แล้วเราก็ไปปรับใช้เอานะคะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำโอวัลตินเมนูแก้ว22 ออนซ์กันนะคะทุกคน
มาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน ผงโอวัลติน1ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะเพื่อนๆใส่ไปเลยค่ะไม่ต้องไปเสียดายเนาะยังไงเราก็ได้กำไรแน่นอนนะคะ ถ้าเราใส่น้อยกว่านี้มันก็จะจืดนะคะเพื่อนๆใส่นมข้นหวานน้ำตาลไปแล้วมันก็จะหวานอย่างเดียว นมข้นหวาน 30 ml ครีมเทียมครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ สูตรนี้หวานมันนะคะ ใช้น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ ถ้าใครหวานปกติก็เหลือครึ่งช้อนโต๊ะเนาะเพราะว่าผงโอวัลตินมันหวานอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยเติมน้ำร้อนค่ะที่ 120 ml นะคะเพื่อนๆไม่ต้องเติมเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลดความเข้มข้นของโอวัลตินไปนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องใส่นมข้นจืดไปอีกนะคะ ตีทุกอย่างคนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดี แล้วเราก็จะเติมนมข้นจืดอีก 30 ml นะคะ ผงโอวัลตินป้าใช้สูตร 3 นะคะทุกคน ใครที่ร้านใช้สูตรไหนก็ลองดูความเข้มข้นกันเอาเนาะแต่ว่าโอวัลตินเนี่ยสูตร 3 เนี่ยเข้มข้นสุดนะคะเพื่อนๆชงแล้วอร่อยสุด ถ้าเป็นสูตร 1 สูตร 2 มันก็จะจางๆนิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยเทใส่แก้วเลยจ้ะคนให้น้ำแข็งยุบตัวดีนิดนึงนะคะ เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วราดด้วยนมข้นจืดข้างบน ใครจะราดหรือไม่ราดก็ได้นะคะ ตอนนี้วัตถุดิบมันแพงเนาะแล้วแต่นะคะ ไม่ราดก็ได้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหานะคะ ต่อไปเป็นคลิปขายนะคะ วันนี้ลูกค้าไม่ได้เยอะนะคะเพื่อนๆ เงียบกว่าปกติ แต่เราก็อาศัยลูกค้าประจำก็ยังพออยู่ได้นะคะ ถือว่าเงียบมากเลยล่ะค่ะวันนี้ ช่วงวันสองวันนี้นะคะ ทุกคน เมื่อวานวันอาทิตย์ยังขายดีกว่าอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปขายกันเลยนะคะ วันนี้ก็จะมีโอเลี้ยงยกล้อ โคตรโก้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สวัสดีค่ะ
ยังมีเลยโอ้ไปโรงเรียนไม่ต้องสอนแล้วนี่ เก่งแล้ว
ว่าจะมาแข่ง
จะเถียงครูไงเก่งไงคนเก่งมันก็อย่างนั้นใช่ไหมดูหน้า น้ำลายไหลสิ
เอากล้วยให้มันบอกบานาน่า โอเคแล้วขอให้ thank you
นั่นน่ะยังไม่ทันได้เรียนเลย ยังไม่ทันได้เรียนเลยอินเตอร์แล้ว
อืม
สงสัยจะให้เรียนโรงเรียนธรรมดาไม่ได้แล้วมั้ง เหรอ อยู่กับเพื่อนไม่เอาโรงเรียน
ใช่ของหนูยังไม่ได้ อันนี้ของตัวแป๊ดแล้วก็เฮีย
เก่ง โอเลี้ยงเฉยๆอย่างล้อ
ที่แป๊ดกินยกลอยเหรอ
มันซื้อยกล้อไปนี่แหละ
เห็นยกเที่ยว
มันก็จะยกล้อไปนี่แหละ
เหรอก็คือแต่โอเลี้ยง
ไอ้นั่นซื้อโอเลี้ยงเฉยๆ
อะไรเหรอของหนูไม่ได้ใส่ถุงของหนูใส่แก้ว
แกก็กินไม่รู้ นี่ของยายทวดเหรอ
อันนี้ของทวด
ไปมาแล้วนี่ไปหาหมอมาแล้วนี่
ของทวดทวดเอาอันนี้
ครับ ไปสายก็กลับเข้าเดิมกลับ
อืม
ไปเช้ากลับเข้าเดิม
เข้าเดิมเลย
ที่อยู่กับหมอเปล่าหมอลงวอร์ด
นี่ตอนนี้คนเข้าย้อนกลับไปเลย
อ๋อรถเต็มเลย เต็มเลย
ขึ้นไปที่ไอ้ไม่กลับ
จริงใช่พูดอย่างสารไปนั่งรอคนแก่อะอดข้าวเลยนะถ้าเกิดเลือดเบาหวานใช่ไหม
อันนี้ของทวด
อดเลือดเลยต้องอดข้าว
นี่ไงเดี๋ยวป้าทำให้ทำกาแฟให้
นี่ของหนูเนี่ย
ทำให้หนูอะไร
อ่ะแป๊บนึงนะจ๊ะ
ทำอะไร
หัวก็เซิร์ฟนะจ๊ะ
เป็นไร นั่งรอก่อนนะ
นั่งรอลูก
นั่งรอแล้วโอ้โหพักเรียน เรียบร้อย เดี๋ยวแล้วไหนแม่มันดูให้ นั่งรอ
มันขัดกันกับนิสัยของเธออ่ะ
เหรอ
คนละเรื่องเลย
ไม่ใช่เธอเลย
เอาสร้างภาพเนาะอยู่นอกบ้านเนาะ
เริ่มชันเข่าแล้วยังไงอันนี้เท่า
นี่มันอย่างนี้ดิ
ใช่ของหนู ใช่ไหม ใช่อันนี้ใช่ไหม เนี่ยเห็นไหมใช่ไหมเนี่ย เหมือนป้าซื้อมาให้ไหม ใช่ไหม ของหนูใช่ไหม
แต่ของเราแข็ง
ไปลงถังเล็ก
อ๋อลงถังเล็กเหรอ
ถังใหญ่ไม่มีอะไรหรอกไม่มีของบอกให้ลงแล้วนี่ ถังใหญ่ไม่มีอะไรมีถังเปล่าเอาไว้ให้ลงให้ตอนเช้าเลยถังนึงไอ้ถุงนึง
ใช่ของหนู ฮะ
ได้แล้วโอเค
อะไร โอ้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 
โอ้ ถังมันไม่เสมอ
โอ้ โอ้เขากลัว
ถังมันไม่เสมอแล้วน้ำหนักคนไม่ได้ว่ะ
นั่นเลยน่ะ ป้าทำให้อยู่
โอ้ยถัง
ค่ะ เดี๋ยวหนูโตก่อนก็มาเลย
10 บวก 60 140 140 ทำไมคนสวยมาดู
ใช่ของหนูไหมอ่ะ
นี่นะ
ของหนูไหม
เอาอีกอ่ะไม่ใช่
แล้วหนูยังไม่โตเข้าโรงเรียนก่อนไม่เข้า
กี่แก้วแก้วเดียว ไม่ใช่แก้วเดียวเนี่ยมาแล้วไก่ เหมือนหวย
ใช่ไหม
เบื่อมากเลยอ่ะมาตั้งไก่แบบ อาทิตย์นี้เพิ่งจะมาเนี่ยของกินเยอะแยะ ลืมดู ใครไม่สบาย
น้อง
น้องเรียน
เอาเด็ก
เด็กน้อยจะน้องหน่อย เอาลิจ้างเอาเลี้ยง แต่ถ้าเป็นพ่อแม่ทั่วไปจะเป็นคนอุ้มเองของเองไม่มีเลยค่ะน้องหมีไม่ได้ น้องหมีสีเหลืองอะขาดตลาด ถ้าได้ก็ต้องได้สีฟ้าแต่เมื่อวานยังไม่มีเลยสีฟ้าสีอะไรก็ไม่มี
วันนี้ก็เลย
มันแล้วหมีนี่มันขาดตลาดมาสักระยะแล้วนะไอ้สีเหลือง
แล้วพรุ่งนี้มีไหม
นี่น่าจะมีนะเดี๋ยวพยายามหา
ไม่มีเดี๋ยวพรุ่งนี้มา
ต้องหาตามเซเว่นน่ะต้องไล่หาตามเซเว่นแมคโครก็ไม่มี
พรุ่งนี้ซื้อสองแก้ว
หงุดหงิดมากเลย
วันนี้
นี่ฉันจะหงุดหงิดอารมณ์เสีย
10 บาทใช่ไหม
10 หรือ 15
5จ้ะ
มัน5 หรือ 10 บาท
10 บาทนะ
มาไหนก็ได้ไม่ต้องรีบ
พี่
ไม่ต้องรีบเดี๋ยวเธอจะต้องมาอีกอยู่ดี
ใช่ ใครก็ต้องมา พี่แบบ
หาทำแบบนี้เดินมาตั้งไกลจะมากินเกี๊ยวเดียวมันไม่คุ้ม มันไม่คุ้มเนี่ย เดินมาไกล
ถ้าเวลานะอันเนี้ยถ้าอยากกินนะพี่ ต้องแช่ในตู้เย็นได้ไหม
ต้องเอาเป็นอย่างนี้ไป
อ๋อ
ปั่นแช่ตู้เย็นไม่เราจะไปหาทาง
ไม่แต่พี่นะ วิ่งมาหาแล้วไม่เป็นไรหรอก ถ้าเวลาพักกินข้าวเดี๋ยววิ่งหาพี่ได้
ขยันเนาะ ขยันเนาะแกนี่เนาะ จักรยานมีก็ไม่ขี่กันเนาะแกเนาะ
จักรยานไม่มี
ตอนนั้นมอเตอร์ไซค์ใครอ่ะ
มอเตอร์ไซค์พี่ชาย
น้องเขาไม่อยู่
เขามีสอง